สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูผลิตผลของเราภายในบ้านของเราเช้านี้ มีสับปะรดร่วง2ลูก สับปะรดร่วง2ลูก ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ด ไข่เป็ดที่เก็บมา ไข่เป็ดนี้เราก็เลี้ยงเอง เราก็ไปสอนไป <laughs> ตกลาว ไปสอนแหน <laughs> ไปหาแหนในลำคลองในบ่อหลังบ้าน ก็เป็ดก็จะกิน แล้วก็ได้หอยจากพี่ชาย หอยเล็กๆน้อยๆ ก็เขาก็จะชอบมาก แล้วก็ได้ไข่ฟองโตๆอย่างเงี้ยแดงๆ ที่เราเห็นในคลิปอื่นๆ แล้วเรามีเห็ดอยู่10ก้อนนะคะ 10ก้อน เนี่ยเราคิดว่ามันหมดเชื้อแล้ว เห็ด10ก้อนเนี้ยซื้อได้ประมาณ8เดือนได้นะ ก็ยังออกให้เราเรื่อยๆแล้ว คิดว่าเรามันหมดเชื้อแล้วเราก็ไม่ได้ไปรดน้ำค่ะ ไม่ได้รดน้ำแล้วมันมีสภาพเป็นอย่างเงี้ย แต่มันก็ออกของมันเรื่อยๆแล้ว <laughs> เราไม่ได้ไปดูแล้วก็จะมีสภาพเป็นอย่างนี้ <laughs> นี่ก็ได้เหลือกินไอ้ที่พวกนี้ก็พอได้กินนะเนี่ย มันยังสดอยู่ อันนั้นเหี่ยวไปแล้ว แต่พูดถึงว่าเหี่ยวมันก็น่าจะกินได้นะ เพราะว่าเราเคยกินเห็ดหูหนูแห้งกันใช่ไหมคะ นั่นอ่ะ มันก็จะสภาพเดียวกันในมโนของเรา แล้วเราก็มีมะเขือม่วง2ลูกค่ะ มะเขือม่วง2ลูกอย่างเงี้ย เราก็จะต้มจิ้มน้ำพริก มีอัญชัน มีใบมะกรูด อันนี้ภายในบ้านเรานะ นี่มีตะไคร้ เราจะแกงเห็ด แกงเห็ดแบบบ้านๆนะคะ ไข่ของเรามี8ฟอง เป็ด10ตัวเรามีไข่8ฟอง เท่านี้อาหารของเราก็มีพอเพียงแล้วในครอบครัวอยู่กัน3คน อันนี้สับปะรดก็ร่วงนี่แตกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องกินเลย ถ้ามันร่วงลงมา แตกเราต้องกินเลย สับปะรดก็มีร่วงวันละลูก2ลูกอย่างนี้ เหี่ยวๆอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีเนื้อนะ หวานนะ ต้นมันก็จะอยู่ประมาณนู้นสูงมากเลย สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆนั่นน่ะ ก็จะมีหล่นลงมาให้กินทุกวันค่ะ เราไม่ขาดอาหาร เรามีอาหารอยู่ในบ้าน เรามีต้นมะม่วง เรามีอัญชันที่เก็บจิ้มน้ำพริกได้ แล้วเรามีไข่เป็ดของเราเอง แหล่งอาหารที่เป็นโปรตีน แล้วที่สะสมไว้นี่ กินไม่ทันหรอกค่ะ สะสมไว้ก็แบ่งญาติพี่น้องบ้าง แล้วก็ว่าจะทำไข่เค็ม ใครมีสูตรไข่เค็มก็แชร์มาให้ด้วยนะคะ อันนี้สับปะรดที่เก็บสะสมค่ะ เราสะสมของเราไว้ แล้วเราก็จะ กินไปทีละวันละลูกสองลูก แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า จะลูกใหญ่อย่างนี้เหมือนที่เขาใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรเนาะมันเป็นโนสารแบบไม่มีปลอดสารของเราเนี่ย มันก็ลูกขนาดนี้ ถ้าเราเก็บข้ามวันมันก็จะเหี่ยว แต่มันจะหวานพวกนี้จะหวานเลย เราจะปล่อยให้มันหวาน ถ้าในลูกไหนที่แตกตกลงมาแล้วแตกอย่างเงี้ยนะคะ แตกอย่างเงี้ยแตกเรากินเลยค่ะ กินเลย แล้วเราก็จะ มันจะไม่เสีย บางลูกเราก็เก็บไว้ ในตู้เย็น ผ่าแล้วใส่ไว้ในตู้เย็นไว้ทำน้ำสับปะรด วันนี้เราจะได้อะไรมาบ้างสำหรับวันนี้ของเรา เราได้ตัง5 บาทข้างถนนที่เราไปรดน้ำต้นไม้ เราได้เสาวรส2ลูก เราได้ไข่8ลูก เราได้เห็ด นางฟ้า เราได้ใบมะกรูดได้ใบมะกรูดได้อัญชัน ได้มะเขือม่วง ได้ตะไคร้ แค่นี้เรามีความสุขในวัยเกษียณค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องการที่จะ ทำอะไรให้รวย ทำแค่ไม่เป็นหนี้ ชีวิต จะดีที่สุด มีความสุขที่สุด นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแยม มอนไม่ใช่สิ ลูกอะไรที่มีหนามอะ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโฮโอเคนี่แหละค่ะแยมมะม่วงหาวมะนาวโฮของเราเราก็ได้กินกับขนมปัง เราไม่มีหนี้เรามีความสุขแค่นี้ก็โอเค ขอให้เพื่อนๆมีความสุข กับชีวิตพอเพียงนะคะ กิ๊กกี้